ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆจากทางเกมนะครับเนาะและการแจกของครั้งนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นการแจกของที่เยอะที่สุดนะครับเนาะและเป็นการแจกของที่แบบว่ามีของแรเยอะที่สุดแล้วนะครับเนาะที่เคยมีมานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่แบบว่าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับถ้าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรแบบฟรีนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรมจากทางเกมนะครับเนาะและ จี เอ็ม ก็ได้แจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวแบบละเอียดละกันนะครับว่ากิจกรรมทางเกมนะครับเนาะมีของฟรีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็สามารถรับได้วันไหนสามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะแล้วก็แต่ละวันนะครับเราจะรับอะไรได้บ้างนะครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันไหนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะจะเป็นแบบว่าแยกชิ้นส่วนออกไปนะครับเนาะเราต้องได้ทำภารกิจลับนะครับเนาะและแต่ละจุดไม่เหมือนกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนอยากได้ก็ต้องดูคลิปนี้แล้วกันนะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพิ่มเป็นกำลังใจพี่หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มเล่นกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับจะอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับทุกคน สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของการแจก skin ปืนนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น skin ปืนที่แจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะส่วนกิจกรรมตัวเก่านะครับก็จะหมดไปนะครับเนาะอีกสองวันข้างหน้านะครับเนาะก็จะทำการได้หมดไปแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมเก่านะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็รีบเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เหลือแค่สองวันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะหมดไปแล้วนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นนะครับเนาะก็รีบเล่นได้แล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมเก่านะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและแจกของฟรีเยอะกว่าเดิมนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมไฮไลท์กิจกรรมนะครับเนาะก็คือ แจก skin ปืนลื่นๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะไม่ใช่ลื่นๆนะครับลั่นๆนะครับทุกคนขอโทษทีนะครับเนาะก็คือแจก skin ปืนลั่นๆนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า skin ปืนที่แจกถาวรนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ Barrett นะครับเนาะที่แจกให้ถาวรนะครับเนาะก็เป็น Barrett ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะลูกซองแปดนัดนะครับเนาะพาราเฟลนะครับเนาะกอชานะครับแล้วก็ เอส วี ดี นะครับเนาะแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับของที่แจกถาวรนะครับเนาะแล้วก็ ซี ซี ไม่ต้องห่วงดาวอีกต่อไปนะครับเนาะเพราะว่าจะมีบัตรกันดาวแจกให้แบบทุกวันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ก็คิดถึงเลยนะครับเนาะสำหรับบัตรกันดาวนะครับเนาะไม่เห็นมานานแล้วนะครับเนาะเพิ่งจะกลับมานะครับเนาะแล้วก็ซุดเลเวลเจ็ดสิบนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับซุดเลเวลเจ็ดสิบนะครับเนาะก็จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็พร้อมกับ skin รถเลเวลเก้าสิบเก้านะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของซุดเซตนะครับเนาะก็จะมีให้เล่นนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกองตัวละครนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือแจกให้ถาวรก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะอันนี้ก็คือแจกให้ถาวรนะครับเนาะก็มีประมาณนะครับเนาะเจ็ด skin นะครับเนาะแจกให้ถาวรตรงนี้นะครับเนาะที่พี่รีวิวไปนะครับเนาะส่วนแจกให้แบบว่าลุ้นถาวรนะครับเนาะก็คือมีลุ้นถาวรนะครับเนาะหรือว่าได้เป็นวันได้เป็นเช่าก็มีนะครับเนาะที่แน่ๆก็คือเราจะได้ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะจะ skin ปืนตัวนี้ถาวรไปแล้วนะครับเนาะส่วนไม่ถาวรนะครับเนาะสำหรับไม่ถาวรนะครับทุกคนสำหรับไม่ถาวรนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็มีลุ้นถาวรไปในตัวด้วยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนก็แบบว่ามีตัวละครแจกให้แบบฟรีนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มีตัวละครนะครับเนาะหรือว่าตัวละครยังไม่ครบนะครับเนาะก็จะมีการแจกตัวละครทุกตัวให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับ combo skill ตัวไหนนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนึกไม่ออกนะครับพี่ก็สอน combo ไปแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและไม่ถาวรแต่มีลุ้นในกล่องนะครับเนาะให้ได้ถาวรนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะก็คือนี่เลย เอส เค เอส นะครับเนาะแล้วก็ เอ เค Dragon นะครับเนาะก็ซ่า skin ปืนลูกซองนะครับเนาะแล้วก็ของในนี้เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนแล้วก็มาพร้อมนะครับเนาะในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะแล้วก็กล่องตัวละครครบทุกตัวนะครับเนาะแล้วก็บัตรกันดาวนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเนาะเราสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะใครที่แบบว่ากำลังปลุกตัวละครอยู่นะครับเนาะก็จะได้ในส่วนของเหรียญปลุกตัวละครไปแบบฟรีๆเลยนะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับทุกคนก็ได้แบบทุกตัวเลยนะครับเนาะสำหรับเหรียญปลุกตัวละครนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากปลุกตัวไหนอยู่นะครับเนาะก็จะได้นะครับเนาะในส่วนของการปลุกตัวละครนะครับเนาะแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของ skin เคียวแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะ ice wall แจกให้ฟรีนะครับเนาะแล้วก็โปรไฟล์พื้นหลังตัวละครสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็แจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าแจกจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะแล้วก็แจกให้เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแจกเยอะกว่านี้นะครับเนาะก็คือไม่มีอีกแล้วนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคน เรียกได้ว่าแจกให้โคตรเยอะนะครับเนาะแล้วก็แจกให้โคตรหนักเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดเลเวลเจ็ดสิบนะครับที่พี่รีวิวไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดเลเวลเจ็ดสิบนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคนไหนใส่ชุดนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าก็คือเลเวลเกินเจ็ดสิบไปแล้วนะครับเนาะก็ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าขับ skin รถจี๊ปสีทองนะครับเนาะก็คืออย่าไปใกล้แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าขับ skin ตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเลเวลเก้าสิบเก้าเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับสำหรับภารกิจต้องทำอะไรบ้างนะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของชุดเซ็ตนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเลเวลตัวละครถึงก็รับไปเลยนะครับเนาะอยากได้ skin รถก็เลเวลเก้าสิบเก้านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะภารกิจไม่มีอะไรมากนะครับเนาะแค่เลเวลถึงก็รับไปเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของฟรีครั้งนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเนาะแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็คือสุดจริงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับของฟรีนะครับเพราะว่ายังจะมีทางด้านของกิจกรรมแอบแจกด้วยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาระหว่างกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของฟรีวันนี้นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนยังไม่ได้เล่นนะครับสำหรับกิจกรรมตัวเก่านะครับก็รีบไปเล่นได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวใหม่กำลังจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบัตรกันดาวพี่โคตรคิดถึงเลยนะครับเนาะก็คือจะกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับเนาะเล่นได้แบบจุใจแล้วก็เล่นได้แบบไม่ต้องกลัวตกแล้วนะครับเพราะว่าจะแจกให้แบบทุกวันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดัน rank แป๊บเดียวขึ้นแน่นอนนะครับเนาะ Grandmaster นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า ชอบนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าชอบนะครับเนาะก็คือคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอาจจะตอบโจทย์ทุกคนนะครับเนาะก็คือคลิปนี้นะครับพี่ก็รีวิวแบบละเอียดให้ดูแล้วนะครับเนาะว่ามีกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับที่แบบว่าทุกคนสามารถเล่นได้นะครับเนาะแล้วก็รับได้แบบไหนนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมที่โคตรง่ายนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดที่พี่รีวิวมานะครับก็อยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยสามารถเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย